โดนไล่เหรอ ไมโลจะไปกับเขาเหรอ แล้วออกได้ไหมนะ รถออกได้เหรอโอส้ม วันนี้เราจะ มามามาทางนี้ โอ้ยโอ้ย นิ้วมือฉันคำเดียวเลย เดี๋ยวนะของชี้ ของชี้ชี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ของชี้ ไมโลอย่าพึ่ง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะไมโลนี่นี่ของชี้นะ ไมโลเอาเดี๋ยวไมโลอย่าเพิ่งกินนะนี่ของชี้ก่อนของชี้ก่อน อ่าของชี้นะไมโลหิวเหรอลูก ขนมใครเนี่ย นี่หมาเนี่ยนี่หมาใครเนี่ยเอาไปอยู่วัดดีไหม อันนี้ไม่ใช่ขนมอันนี้ก็เป็นขยะนะจะไปทิ้ง หมาพันยักษ์ แต่ไม่ดุนะครับไม่ดุ โอ้เก่งจังเลยไมโลเก่งจังเลยขอมือสิ ขอมือก่อน ไมโลขอมือขอมือขอมือสวัสดีอ่ะสวัสดีไหมสวัสดีไหมสวัสดี <laughs> ไมโล ไมโลมารออะไร ไมโล ไมโลมารออะไรเนี่ย กินขนมเหรอไหนนมนม ใช่ขนมไหม ขนมใครเนี่ย ขนมใคร ชิ มาตาม มาตามรอแล้วลูก ชี้หินขนมแล้วลูกชี้หิวขนมแล้วลูก ฮะ ชี้หิวขนมแล้วลูก
ลงสะก่อน
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปให้วิดีโอสักแป๊บนึง
สั่นเลี้ยวรถบ่ได้เลยทางศาสตร์
เร็วเลยโอ ไม่ยอมลง เรียก คนจะกลับปุ๊บขึ้นปั๊บ แบ็กกลับบ้านนะ งานนี้เอโลก็จะกลับบ้านกับเรานะคะ เอฟ ซี
อ้าวบ่มาเอา
เออ
แวะมาแล้ว
เบาปุ๊บมาปั๊บ
จอด
เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอา
ขาขาขาดเอาขึ้นไม่ได้เลย แล้วก็เปียกขนาดนี้โอ้โห
โลขอขึ้น
โอ้
โล โล
ไปเลย
ไม่ลง อ่า
เตะเปียกหมดแล้ว ตามมา พยายามรถพยายามรถออกเนาะ ลง ลงเลย
บอกกูหรือบอกโล